สวัสดีค่ะทุกคน เฮ้ย ฮ้อน ไป พ่อใหญ่ดอน พามาหยังมื้อนี้
ปลาข่อน
เอาปลาข่อน ไปดูสิ ได้ไหม คือเหลียวบ่เห็นล่ะ จำได้บ่พี่น้อง หม่องนี้ล่ะที่เฮามาเอาเขียด บ้านอยู่ตรงนี้มันไม่ร้อนนี่ ดูสิ
นี่ก็ปลา
คุณ เจ้าจับใส่ถังแล้วเหรอ ฮะ เบิ้ง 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 ป้าด เอามาเบิ้งกันอะ อยู่ในนั้นบอก เหรอ ไหน ไหน ใส่ ใส่ ปลาดุกหนึ่งตัว
ปลาข่อ
เอา คือว่าเบิดแล้ว แม่ใหญ่คือว่ามาเอาเบิดแล้ว
เบิดใส่
จักแล้ว
ขวด
ว่ามันไปเสียไปใส่เบิด เมื่อกูละนำหาอยู่ มันลักเอาปลาข่อนกับก้นอันนี้นี่เอง เด้อทุกคน เบิ่ง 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 ปลาดุกระวัง ระวังมันตอดนะ โอ้ มีอีกไหม
นี่อยู่ในรู
ฮะ มันไม่รูอยู่เหรอ เดี๋ยวที่เขามาจับเขียดพี่น้องเมืองนี้ละ ไอ้ ร้อนละ อยู่ทุ่งนามันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ อยู่บ้านฮ้อนนะฮ้อนเนี่ย ใช่ เดอะบอ เป็นยังไงตูบเย็นไหม ไหนดูสภาพคนไปโตนน้ำมาสิ
ไม่ใช่ปลาอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้นะ
อะไรนะ
จะมาวุ่นวายเยอะๆ ไวๆ ไม่ได้ดิ ปลาดุก
เออ มันจะปักมือไง ไป มีอีกบ่ เบิ่งเขยหล่าลาวเอาปลาเด้อมื้อนี้ ลาวมากลนท่อแต่เช้าเช้า กูว่ามันเสียไปใส่ มันหาลักปลาข่อน ปลาข่อนกันนาเจ้าของนี่เด้อจ้า ไหนดูซิ ได้สักตัวไหม เรามาดูทางหน้ากันก่อน ทางนี้มันจั่งแจ้งเนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ มันก็จะเป็นบ่อปลาบักใหญ่หนึ่ง นี่ บ่อปลาลึกมากเด้อ เท่านี้นะ สาน้ำออก ระวังเด้อ อีหยัง
งูอะ นี่งูป่า
งูตะปา
ไป
เอา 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 เฮ้ย โอ้โห เย็นดี แต่อยู่บ้านร้อนมาก นี่หนูเย็นเย็นทุกคน ก็ย้อนยายลาวมักออกมาท่งเนาะ อยู่เฮือนลาวฮ้อน หมดหรือยัง หาให้มันได้นะ เฮ้ย อยู่ท่อนั่นล่ะ เอายายลาวมาหา ลาวว่ามันบ่มีเด้ ว่าแล้วมันหัวตะขอน โอ้ ดีแล้ว ปั้นเป็นกันแท้ก่อนบ่ เออ ง่ายออก
เสียใจ
เอาปลาข่อนจ้า เออ เหยียบตีน กาแฟไปใส่อีก ใส่เบิ่งกันนะ เฮ้ย ตัว สวัสดี ไปโตนน้ำไหม ฮะ สวัสดีครับ ตูบมาอาบน้ำครับทุกคน ใส่ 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 ระวังปักมือ ปักมือ ปักมือ นั่น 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 แล่น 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 ไงเขาแล้ว นี่นั่นละ แสดงว่ามันอยู่ในตมหลายดีเนาะ มันบกไวมากเลยนะ ตูบมา ตูบเอ้ย โอ้ ได้แล้ว ปลาหยัง มีแต่ปลาดุกแท้
ปลาคอ
มันอยู่นั่นละ เราอยากจะลงแต่เราลงไม่ได้นะ เดี๋ยวปลาดุกจะตอดเอา ปลาหยัง ฮะ เซาเล่นๆ บ่ได้ดิ ฮะ พ้อปลาดุก ปักมือเลยเด้ ข้อจะข้อ มาดูทุกคน พุ้นน่ะ หญ้าเขียวดีดี หญ้าอีหยังบุ อันนี้ก็เป็นสระเรา เจออีกไหม ตูบลงไปช่วยพ่อๆ เร็ว ฮะ เสียงมันบอลที่ไส ฮะ ฮะ เดี๋ยวบ่ เดี๋ยวบ่ โอ้
ดิกออกมาแล้ว ดิกนี่หาดิ
บ่ บักเนียมาหาเลย มีไหม โอเคค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูต่อเด้อ